ผู้กำกับอ๋อรีบตอบกลับหลังแอฟทักษอรแท็กหากลางไอจีเรียกได้ว่าการฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบสอง ปีที่แฮปปี้สุดๆเลยค่ะสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และแน่นอนว่าในปีนี้แม่แอฟนั้นได้รับของขวัญจากเอ็นเอ็นพี่น้องในวงการบันเทิงมากมาย แคปชั่นว่าขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกคำอวยพรและของขวัญสำคัญที่สุดคือขอบคุณที่รักกันนะคะ ขอให้ความสุขและสิ่งดีๆ กลับไปหาทุกคนเช่นกันค่ะ แต่ที่แฟนคลับสังเกตเห็นนั้นคงจะหนีไม่พ้นแอดหมวด underscore อ๋อซึ่งเป็นอินสตาแกรมของผู้กำกับอ๋ออดีตคนรักของแม่แอฟนั่นเองค่ะ โดยผู้กำกับอ๋อนั้นให้ของขวัญแม่แอฟทุกปีเลยก็ว่าได้ เป็นมิตรภาพดีๆ ที่ทั้งคู่มีให้ต่อกันนั่นเองค่ะ ล่าสุดทางด้านผู้กำกับอ๋อเคลื่อนไหวหลังแอฟทักษอรแท็กหากลางไอจีโดยหลังจากที่ทางด้านแอฟทักษอรได้ติดแท็กขอบคุณผู้กำกับอ๋อในวันเกิดหลังส่งของขวัญมาให้ งานนี้ทางด้านผู้กำกับอ๋อก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิรูปหัวใจให้แอฟทักษอรกลางอินสตาแกรมกันเลยทีเดียว